อ้าว สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ น้องกิจคนเดิมคนนี้นี่เองนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมเนี่ยนำกระเป๋าเนี่ยมาจัดโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผม และรุ่นที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ นั่นก็คือกระเป๋าหนังจระเข้รุ่น Water นะครับ from KD Crocodile ของเรานี่เอง วันนี้ผมขออนุญาตมา detail นะครับกระเป๋ารุ่น Water ให้พี่ฟังอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับ สี่ ใบสุดท้ายตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีเท่านั้นเองนะครับเรามาเริ่ม detail เลยดีกว่านะครับสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับดีไซน์ของตะกร้านะครับที่เวลาเราเอาไปใช้จ่ายตลาดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นตะกร้าขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ของกระเป๋าหนัง exotic นะครับที่จะมีความหรูนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะทันสมัยมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเราลง scale center หนังกลางท้องจระเข้อย่างที่พี่ๆทราบเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นลายหนังจระเข้สเกลกลางท้องลายเล็ก และฝั่งด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนังท้องนะครับที่ไล่ระดับขึ้นมาช่วงบนนะครับ ผมเป็นสเกลใหญ่แบบนี้ เรียกได้ว่าใบหนึ่งเนี่ยได้ทั้งสเกลเล็กแล้วก็สเกลใหญ่อย่างครบถ้วนเลยนะครับผมลักษณะการปิดของตัวกระเป๋านะครับ ตัวนี้เราจะเป็นลักษณะของปากกระเป๋านะครับ ที่จะเป็นแม่เหล็กดูดนะฮะมีลิ้นตรงนี้นะครับผมเป็นแม่เหล็กดูดปิดกระเป๋านะครับ รุ่นนี้นะครับจะไม่ได้มีซิปปากนะครับสำหรับปิดกระเป๋า แต่ว่าของนะครับจะไม่หล่นอย่างง่ายแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวแม่เหล็กเนี่ยจะดูดติดหนึบเลยนะครับผมอ่าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการฟังก์ชันของช่องซิปนะครับ ผมเรามีช่องซิปด้านในให้ตรงนี้นะครับไว้สำหรับใส่สิ่งของที่พี่ๆกังวลว่ามันอาจจะตกหล่นนะครับ หรือพวกชิ้นของสิ่งเล็กๆนะครับ พวกกุญแจรถกุญแจบ้านนะครับ ยาดมยาดมลิสตงลิปสติกนะครับ ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมใส่ไว้ในช่องซิปด้านในตรงนี้กันตกได้นะครับผมและอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องล้วงแบบนี้นะครับ ผมเอาไว้ใส่อ่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการจะจำแนกนะครับ จัดแจงให้มันอยู่ในช่องเล็กๆนะครับ ให้หยิบของง่ายนะครับ แล้วก็ช่องหลักก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ และรุ่นนี้เราจะมีสายสะพาย crossbody ให้นะครับ พี่ๆน่ะสามารถจะถือนะครับ หรือว่าจะสะพาย crossbody ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวฐานและด้านในนะครับ เราซับด้วยหนังวัวคุณภาพนะครับ ผมหนังนุ่มนะครับ ผมทั้งหนังวัวแล้วก็หนังจระเข้เลยนะครับ กระเป๋านะครับมีความอยู่ทรงนะครับ แต่หนังนิ่มนะครับ ผมอ่ะนะครับ และนี่ที่เกี่ยวสายสะพายจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่สามารถเกี่ยวสายสะพายนะครับสะพาย crossbody หรือว่าจะถือก็ได้อ่ะและโปรโมชั่นนะครับสำหรับวันนี้สี่ใบ ผมมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนี่ก็คือ นี่ตัวนี้นะครับสี olive นะครับเป็นสี olive หนังซาฟารีนะครับผมอ่าและใบต่อมานะครับผมหนังซาฟารีเช่นกันตัวนี้จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะครับอ่าสีแดงเบอร์กันดีแดงแบบสวยมากนะครับ หรือแดงไวน์นะครับผม อ่าและสีต่อมาครับสีคลาสสิกของเราสีดำซาฟารีนะครับเป็นหนังซาฟารีนะครับกึ่งด้านกึ่งเงาตัวนี้นะครับจะมีความสวยมากๆนะครับแล้วก็หรูจริงๆนะครับและตัวนี้เนี่ยใบสุดท้ายนะครับสี limited ของเรานะครับพี่ๆบางท่านอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นสีนี้เท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้เราทำขึ้นมาพิเศษนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะครอบครองนะครับผมสีที่ไม่ค่อยสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นม่วงนูบะนะครับผมอ่าทุกใบซับด้วยหนังวัวแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับที่ผมจะแจ้งให้นะครับผม สำหรับพี่ๆนะครับที่ทักเข้ามาสอบถามเรานะครับผม และตัดสินใจสั่งซื้อก่อนนะครับหรือท่านใด กลัวจะไม่ทันนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจากปกตินะครับที่เราขายนะครับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับสี่ใบสุดท้ายเหลือเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทและยังไม่พอเท่านั้นสำหรับพี่ๆนะครับที่ตัดสินใจสั่งซื้อก่อนผมมีตัวนี้ครับอ่าซองนามบัตรหนังจระเข้นะครับผมลายบ้องไผ่นะครับสีเหลืองนะครับมีเฉพาะสีเหลืองเท่านั้นนะครับที่จะแถมให้ในโปรโมชั่นสำหรับสี่ใบนี้นะครับผมนะครับซองนามบัตรตัวนี้พี่สามารถเอาไปใส่ บัตรเครดิตนะครับบัตรประชาชนนะครับหรือใบขับขี่ใดๆก็ตามนะครับที่พี่ๆมีในกระเป๋านะครับผมเอามาใส่แยกในซองตัวนี้ได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าเอาไว้จำแนกสิ่งของนะครับจัดแจงสัมภาระของเราได้อีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าของพี่ๆแบบนี้นะครับแบบนี้ทุกใบเลย อ่ะ นะครับใส่ไปเลยนะครับผม และสี่ใบนี้นะครับท่านใดต้องการเป็นเจ้าของทักเข้ามาสอบถามเราทางกล่องข้อความ inbox เพจเครื่องหนังจระเข้ขุนเดช KD Crocodile นะครับหรือหากกลัวไม่ทันจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด หก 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 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขออนุญาตมาแบ่งปันโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าราคานี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีผลิตอีกแล้วไม่มีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ถูกใจดีไซน์นะครับถูกใจสีนะครับผมแล้วก็ชอบโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับผมอย่าพลาดนะครับสี่ใบสุดท้ายสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ